ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้เป็นวันเข้าพรรษา นะครับ ทางคณะพระสงฆ์ นะครับท่าน เจ้าวาดวัดร่องขุ่นนะครับท่านพระครูวิจิตรศิลปาจารย์ นะครับได้นำได้นำคณะ คณะศรัทธา นะครับทำพิธีเสร็จอยู่ด้านล่างแล้วก็นำคณะศรัทธาขึ้นมาบนอุโบสถ ของวัดร่องขุ่นนะครับเพื่อทำการเวียนเทียน นะครับภายในอุโบสถ นะครับทุกๆปี นะก็จะมีการทำพิธีทางศาสนา ตามปกตินะครับ ในทุกๆปีก็จะมีทั้งคณะศรัทธา นะครับ รวมทั้งพี่น้องนักท่องเที่ยวนะที่มาเที่ยววัดร่องขุ่น นะครับท่านที่อยากจะ นาเวียนเทียนร่วมกับคณะศรัทธา นำโดยท่านพระครูวิจิตรศิลปาจารย์ นะครับท่านเจ้าวาดวัดร่องขุ่น นะครับวันนี้ก็มากันเยอะพอสมควร นะครับ นะท่านสวนะผู้สูงอายุ นะครับก็ แข้งขาอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับแต่ใจเต็มร้อย นะครับทุกปีจะต้องมาให้ได้ นะครับซึ่งเคยทำกันเป็นประจำ นะครับทางวัดร่องขุ่น นะครับทุกๆวัน ที่สำคัญทางศาสนานะก็จะมีการ นะครับร่วม นะครับทำพิธีครับ นี่ฮะท่านเจ้าวาดนะครับกำลังขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในอุโบสถ นะครับ ครับเข้ามาถึงในอุโบสถนะครับก็ต้องทำพิธี นะครับทำพิธีเสร็จเรียบร้อยด้านในนะก็จะได้ออกไป เวียน รอบอุโบสถด้วยกันสามรอบ นะครับถ้าเวียนได้ครบสามรอบก็จะเป็นการเสร็จสิ้น นะครับตอนนี้ทำพิธีด้านในก่อนนะครับ ครับตอนนี้คณะศรัทธาก็ เริ่มทำพิธีกันอยู่ในอุโบสถ รวมกับท่านเจ้าวาดนะครับและรองท่านเจ้าวาดนะครับ ครับตอนนี้ นะครับทางคณะพระสงฆ์ นะครับรวมทั้งคณะศรัทธาก็ได้ทำพิธีอยู่ด้านในยังไม่เสร็จ นะครับถ้าหากว่าเสร็จแล้วก็จะออกมา เดิน วนรอบอุโบสถ นะครับสามรอบด้วยกัน นะฮะก็ ตอนนี้ก็ยังทำหลายๆอย่างนะครับรวมทั้งจะขึ้นไปเปลี่ยน เสียนหรือว่าอังสะนะครับครับจากฤดูร้อนเป็นฤดูหนาวนะครับ
ฤดู ฤดูร้อนเป็นฤดูฝน
นะฮะมาชมกันด้านบน นะครับรวมทั้ง ท่านพระครู ท่านเจ้าวาด นะครับก็ได้ทำความสะอาด นะครับทุกๆปีนะครับทุกๆฤดู นะครับจะต้องมีการขึ้นไปเปลี่ยน นะฮะจากฤดูหนาวเป็นฤดูร้อน จากฤดูร้อนก็เป็นฤดูฝน นะครับหนึ่งปีก็จะมีสามฤดูก็จะวนไปก็ทุกๆปีทุกๆครั้ง นะก็จะทำการ นะขึ้นมาทำ นะตาม ตามฤดูนะฮะทุกๆปีทำความสะอาด นะครับ ของ นะครับพระภายในอุโบสถนะครับท่านเจ้าวาด ขึ้นไปทำการเปลี่ยน นะฮะทำการเปลี่ยนเองแล้วก็ ทำความสะอาด นะฮะก็อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกท่าน จง มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเดินทางปลอดภัย นะฮะ เอฟ ซี เพื่อนๆนะครับ ของชัยร่องขุ่นนะครับที่เข้ามารับชม ก็ขอให้ทุกท่านจง ปราศจากโรคภัยนะครับตอนนี้ นะฮะทางคณะพระสงฆ์ก็ได้ทำพิธีด้านในเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะฮะก็จะได้ออกมา เวียนเทียนนะครับ เวียนด้วยกันสามรอบ นะฮะนี่นะครับตอนนี้คณะศรัทธาออกมาก่อนนะครับ แล้วก็จะมีคณะพระสงฆ์นะครับ ทั้งสามรูป นะฮะจะมีท่านเจ้าวาด แล้วก็รองเจ้าวาด นะครับแล้วก็ น้องเณรนะฮะ สามรูปด้วยกันนะครับนี่นะฮะ พระสองรูปหนึ่งเณรนะครับ นะก็มีหลายๆท่านนะครับเคย คิดว่าวัดร่องขุ่น ไม่มีพระสงฆ์ นะครับวัดก็คือต้องมีพระ นะครับ นะวัดร่องขุ่นนั้นพระจะ ปฏิบัติกิจของสงฆ์นะจะไม่ออกมาวุ่นวายกับผู้คนด้านนอก ทุกท่านมาที่วัดร่องขุ่นอยากจะเจอพระ ท่านก็ไปที่ กุฏิพระสงฆ์ นะครับ อยากจะไป พรมน้ำมนต์อยากจะไป ถวายสังฆทานอยากจะไป ถวาย ต่างๆนะครับท่านก็ไปที่กุฏินะฮะ นะครับตอนนี้ก็จะเป็นการเดินนะครับสาม นะครับเป็นรอบที่หนึ่งนะครับอันนี้คือรอบที่หนึ่ง นะก็จะมีด้วยกันสามรอบนะฮะเมื่อวนครบสามรอบ นะก็จะเป็นการเสร็จสิ้น ในการทำพิธี ทางศาสนาในวันเข้าพรรษาของ วันนี้ก็คือวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ครับก็เป็นรอบที่สองนะครับ นะฮะ คณะศรัทธาก็ จะต้องวน ทั้งหมดเลยนะฮะสามรอบนะครับ นะตอนนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยววนมาอีกหนึ่งรอบก็จะเป็นการเสร็จสิ้น นะฮะเนี่ยตอนนี้รอบที่สาม ครับตอนนี้ก็ วนได้ครบสามรอบด้วยกันนะครับ นะก็จะเป็นรอบสุดท้ายนะฮะทุกท่านพร้อมคณะศรัทธาทั้งหมด นะครับก็ทำพิธีกัน นะครับให้เสร็จสิ้นนะครับ วันนี้ การเวียนเทียนนะครับก็ได้เวียนครบสามรอบ นะครับตอนนี้ก็ กำลังยืน นะครับ รอบสุดท้าย นะฮะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการ นะกล่าวคำลาพระ นะฮะก่อนที่จะเสร็จสิ้น นะครับในคณะศรัทธาปีนี้นะครับพร้อมใจกันมากเลย นะฮะขึ้นมากันเยอะเลยนะตอนนี้จะเป็นการกล่าวคำลาพระนะครับ กล่าวคำลาพระเสร็จ นะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้น ทุกอย่างนะครับ นะครับพิธีก็เป็นการเสร็จสิ้น นะครับทุกทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ นะในการเวียนเทียน ในวันเข้าพรรษา นะครับก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจง มีแต่สุขภาพแข็งแรงนะครับท่านที่เข้ามาดูคลิป หน้าคลิปนี้นะฮะของชัยร่องขุ่นเชียงราย นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยความปลอดภัย นะฮะก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง นะครับพิธีก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับตอนนี้ทาง ท่านพระครูวิจิตรศิลปาจารย์ท่านเจ้าอาวาสวัดร่องขุ่น นะครับก็นำคณะศรัทธากลับออกจากโบสถ์ นะครับเพื่อไป ที่ ศาลาทำพิธีนะครับก็ จะเป็นการจบทุกอย่างนะก็จะ แยกย้ายกันกลับบ้าน ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ปีหน้า มาเวียนเทียนกันอีกนะครับแต่ทุกๆศีลนะครับจะต้องมาทำพิธี ครับกันอีกนะครับขอบพระคุณครับบ๊ายบายครับ